หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ไอ้ไม่ตื่นมาเอ้ยเออตื่นแล้ว
โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย
มาเปลี่ยนมันฝรั่งแน่แล้ว
โอ้ยเก็บกับมันฝรั่งโอ้มันโตยังไงฮะ
โตแล้วโตแล้วมาเก็บไปเร็ว
ครับครับครับ
โอ้โตต้องไปเก็บเอ้ยต้องให้ตูเก็บได้ไงฮะ
เฮ้ยเก็บก็เก็บดิฮะ
ไม่ได้เว้ยตูไปคนส่งมันฝรั่ง ไปเก็บเร็ว
ครับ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 
มันฝรั่งเราต้องพันดีต้องเก็บให้ถึงเจ้านายเข้าใจไหม
ครับครับคุณเจ้าของสวนครับ
แน่นอน
เอาละ เอาสักเท่านี้แล้วกันนะ
เฮ้ยเอาเท่านี้ก็ได้นะแล้วก็มาเก็บให้หมดสวนเข้าใจไหม
ครับครับครับเฮ้ยมันฝรั่งนี่ก็พอเก็บได้เฮ้ยมันฝรั่งเน่า
ฝรั่งเน่าเอาไปใช้ได้อย่างได้นะ
ถ้าทำไม่ได้มันฝรั่งเน่าๆเนี่ยฮะ
ฝรั่งพิษก็เอาไปทำยาพิษดิ
เห็นนะ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาไปทำเป็นปุ๋ยเงี้ย
ก็ได้ก็ได้
เอาละทีนี้ พวกมันฝรั่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวต้องมาเก็บอีกด้วยอีก โอเคประมาณนี้จะพอไหม
น่าจะพอนะโอเคงั้นต้องไปเก็บต่อยนะ
ครับเอ้ยแบบนำทุกวันมีแต่มันฝรั่งมันฝรั่งแล้วก็มันฝรั่งโถ่เอ้ย เอาละ เอาไป
โอ้ไหนดูดิ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุดโอเคพอ
ดีใช่ไหม
นี่พอละเหลือไปเก็บนะ
ครับครับครับ เฮ้ยทำไงแล้วโอ้ยเป็นฝรั่งก็เต็ม
เอานะต้องเก็บไว้กินบ้างนะ
ครับครับครับคุณพ่อบ้านนุบครับ
โอเคฉันจะขี่มานะ I gonna take my horse in the old town road
ไม่ใช่เอาโทรถปะโถเอ้ย
เดี๋ยวนะก็ต้องทำมันฝรั่งอบนี่นะเดี๋ยวไอ้หมีกับไอ้มิกกี้กับมานี่
ใช่ใช่ใช่ไม่เก็บไปเลยอ่ะ เฮ้ย
ไม่ค่อยว่ากันละกันนะโอเคเดี๋ยวฉันขอ I gonna take my horse เอ้ยพอเลิก
อุ้ย
โอเคโอเคเอาละได้เวลาเดินทางนะเอ้ยเฝ้าบ้านอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเฝ้าบ้านเดี๋ยวเฝ้าให้ต้องทำงานเยอะเลยโอ้ย
เธอนานะเดี๋ยวเงินกลับมาให้เดี๋ยวนี้เลี้ยงสเต็กนะช่วงนี้กินแต่มันฝรั่งมากไปอย่ากินสเต็กบ้างนะกินแต่แบบมันแบบพบผักมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะ
แหละมีแต่แบบมันลงมาฝรั่งเต็มวงเต็มบ้านเลยเฮ้ย
โอเคโอเคงั้นฉันมานะไปเลยโอ้โห
เฮ้ยไปที เฮ้ยเอาละเวลาเก็บมันฝรั่งต่อแล้วโอ้ยมันฝรั่งเน่าอ๋อทำปุ๋ยได้วะ โอเค เดี๋ยวมาเก็บมันฝรั่งดีกว่า
เฮ้ยทำงานทำการ เฮ้ย
2,000 years later.
เอาละ คราวนี้ได้พอนะ เฮ้ยเอิร์ธอยู่เปล่าวะเฮ้ยเอิร์ธอยู่เปล่าวะเฮ้ยเสียงมันคุ้นนู่นเลยใครมา เฮ้ยทำงานการอย่างดีเดี๋ยวก็ต้องปลูกฝรั่งไอ้โถเอ้ย เฮ้ยเอิร์ธอยู่เปล่าอยากกินมันฝรั่งย่าง เออน่าเดี๋ยวมาแล้วโอ้ยอยากกินมันฝรั่งย่างมันฝรั่งฟรีๆใช่เพื่อนมันฝรั่งฟรีเป็นเพื่อนกันเราต้องได้ของฟรีเพื่อนของฟรีแล้วโอเค มายังไม่กินดีกว่านะ จะได้ไงอ่ะจะได้แบบเดิมๆเลยเพื่อนโอ้ยจะแบบเดิมเลยแบบใหญ่ๆแบบบึ้มๆใหญ่ๆแบบบึ้มๆใช่ไหมได้เลยนะ เอาล่ะโอเคเก็บไว้กินสักนิดหน่อยไหมโอเคสักประมาณสัก4ชุด5ชุดแล้วกันนะ เอาล่ะมันฝรั่งสุดพิเศษของเราก็คือมันฝรั่งอันนี้เอากล่องคราฟนี่เหรออ๋อโถเอ้ยนึกว่ามีกล่องคราฟอยู่ กล่องคราฟไหนเนี่ยโถเอ้ย เฮ้ยหาอะไรเพื่อนอ๋อหากล่องคราฟอยู่โถโอเคยืมหน่อยละกันนะขอโทษนะดุ๊บนะมันจะเป็นต้องใช้ โอเคถือว่าเป็นส่วนประกอบบ้านแล้วกันนะเฮ้ย โอ้โคตรลงทุนเลยเอ้ยโคตรลงทุนเลยโอ้ โอเคกล่องคราฟโอเค เอาละมาฝรั่งแบบเบิ่มเบิ่มนี่คือ big potato นะ โอ้นั่นแหละขอต้องการมันฝรั่งแบบใหญ่ๆกินแบบชาติอิ่มยันชาตินี้อิ่มยันชาติหน้าแน่นอนเอาละ มันในต่างจากปกติว่าทั่วไปนะนี่คือแบบขนาดแบบเล็กนะนี่คือแบบเล็กนะนี่คือใหญ่บุ้มใหญ่ขึ้นมาอีกเท่าตัวดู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 ปุ่มปุ่มปุ่มดูดิ โอ้นี่แหละชอบมากเลยขอสองสามชิ้นได้เพื่อนโอ้ยขอสองสามชิ้นได้ไหมเพื่อนเออเลยนะมาเดี๋ยวย่างกินเลยดีกว่านะ เอาละอันนี้ใหญ่สักหาสักครึ่งนึงกันโอเคสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ จะได้เผาแบบเนี่ยง่ายๆใช้เผางี้คือว่าเรารู้สึกว่ามันจะเร็วขึ้นนะ โอ้ของดีของดีเฮ้ยของฟรีใครๆก็ชอบเอ้ยนะโอเคนั่นไปอย่างเยี่ยมเยี่ยมจริงเลยเฮ้ยทำเพิ่มดีกว่า โอเคสูตรที่สูตรพิเศษไม่เคยบอกไอ้นุมาก่อนเพราะไอ้นุไม่ได้ถามนะ เก็บเอาไว้ ยิ่งใหญ่ๆเลยอร่อยที่สุดเลย โอ้ใช่ใช่ใช่ คราวหลังนะไม่ทำแครอทบ้างอะเพื่อนแครอทเหรอ ไม่อะฉันชอบมันฝรั่งนี้ดีกว่านะโอ้นายนะทำแครอทบ้างนะอยากกินแครอทแบบใหญ่ๆใช่แครอทแบบใหญ่ๆไม่มีเว้ยโถเฮ้ยอ่ะอันนี้ไปมันฝรั่งแบบใหญ่มากๆกินยันชนิดอิ่มชาติหน้านะ นี่มาโอเค ใกล้เสร็จแล้วนี่แหละอิ่มชาตินี้กินยันชาติหน้า ไม่ดิกินชาตินี้อิ่มยันชาติหน้าเอาละเรียบร้อยมันฝรั่งอบย่างแบบสูตรพิเศษแบบใหญ่แบบเบิ่มๆ โอ้ยขอชิมหน่อยเพื่อนเอาไปไปอู้อู้ โอ้ยชิมดิ รสชาติเหมือนมันฝรั่งเลยมันก็มันฝรั่งไงเว้ยโถเอ้ยเออใช่มันฝรั่งก็เหมือนมันฝรั่งไงเพื่อนเออก็ใช่ไงมันคือมันฝรั่งเว้ยมันไม่ใช่ไก่ย่างหน่อยเออแต่ก็อร่อยเพื่อนมันแบบอิ่มปริมาณคุ้มแบบอิ่มอิ่มมาชั้นหน้าเพื่อนนะใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วนะเดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะเออเราไปก่อนนะเว้ยเอ้าไอ้พวกนี้แม่งกินแล้วออกไปเฮ้ยรีบไปไหนเฮ้ยเฮ้ย พอมันจะไปก็ไปโถ่เอ้ย เอาละงั้นมูเนื้อเก็บไปกินแล้วกันนะโอเคที่เหลือก็เอามาปลูกแล้วกันนะเอาของนี้มาปลูกเอาละน่าใช้ประมาณสัก หลาย stack เลยเนี่ยโถ่เอ้ย ไม่ชอบเลยงานนี้แต่มันได้เงินดีก็ต้องทำ เฮ้ยเอารวมไปเลยนะ เอาละได้เวลาปลูกมันฝรั่งนะถ้ามาสามารถเพาะพันธุ์มันฝรั่งใหญ่ได้แล้วก็นะ มันทำไม่ได้นี่สิปะโถเอ้ย ชีวิตมันฝรั่งนะมันฝรั่งเนี่ยทำได้หลายอย่างนะเอาไปผัดเอาไปต้มเอาไปย่างเอาไปทำปิ้งย่างเอาไปทำอบอะไรมามากมายเอาไปทอดเป็นเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่เงี้ยโอ้โหมากมายไก่กอง เฮ้ยงามกายแล้วเอ้ยเอาเอ้ยลืมเก็บได้ไงโถเฮ้ยปะโถเอ้ยทำมาก็ไอ้นุ่มโดยนุ่มด่าได้เลย เฮ้ย เฮ้ยออกมาดิ ใครเรียกใครเรียกอะไรครับเนี่ยโอ้โหคนทำงานเฮ้ยออกมาอีกเนี่ยเว้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยใครเนี่ยตัวใครมาเรียกว่าคนทำงาน เฮ้ยอะไรเนี่ยมนุษย์แครอทเฮ้ย เฮ้ยไอ้พวกมันฝรั่งออกมาดิฮะเรียกตัวว่ามันฝรั่งเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย พวกเราก็คือกองทัพมนุษย์แครอทเดี๋ยวนะเสียง <laughs> ตุ้ยน่ารักที่เสียงโคตรใหญ่เลยโอ้ยแล้วมีปัญหาอะไรฮะเดี๋ยวเจอดาบแครอทเลยอุ้ยขอโทษครับพี่ครับขอโทษครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย ฉันได้ยินมาว่าแกเป็นคนปลูกมันฝรั่งใช่ไหม ใช่ครับผมแล้วเป็นไรครับ ข่าวไม่ยอมรับ แครอทน่ะอร่อยที่สุดนะรู้ไหมใช่ใช่แครอทอร่อยที่สุดแล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วอะไรครับเนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับตูนะฮะตูแค่ปลูกมันฝรั่งผิดเลยเนี่ย ข้าไม่ยอมรับเจ้าต้องเอาประลองข้าซะประลองเหรอประลองอะไรฮะ เอามันฝรั่งเจ้ามาสู้สิมันฝรั่งเหรอเอ๊ะแล้วผมสู้ไงมันก็แค่มันฝรั่งเจ้ามีอาวุธใช่ไหมบอกข้ามาเออผมไม่มีอาวุธเลยนะอะไรคืออาวุธอ่ะอยู่บนบ้านของเจ้าข้าสัมผัสได้ว่ามีอาวุธอยู่ข้างบนนั้น อาวุธฝรั่งเหรอไอ้นุ๊กเก็บไว้ไงเหรอ เจ้าจะสู้ไม่สู้หรือจะตายที่นี่ แล้วจะตายที่นี่ฮะโอ้ยนี่ก็พูดมากเลยเดี๋ยวเจอแน่อ่ะได้ได้ได้อะไรครับเนี่ยมันมีมันฝรั่งอาวุธด้วยเหรอวะเฮ้ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยไหน อะไรอะ mega potato อะไรอะโคตรพ่อโคตรแม่ potato เหรอโอ้โหชื่ออะไรอะนี่นะ มันคือ corn potato เนี่ยอุ้ย corn มันฝรั่งอันนี้คือโคตรพ่อโคตรแม่ ultimate potato โคตรใหญ่ใหญ่อยู่บางหน้าเนี่ยนี่คือไซส์ปกติ นี่คือไซส์ใหญ่แต่นี่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ของโคตรพ่อแม่ potato นะมันฝรั่งเลย เฮ้ยทำไมอยู่มาแล้วเอ้ยครับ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 เฮ้ย ไหนโอ้ยของเจ้านะนี่ไงครับผมโอ้โห ดูดิมันไม่เอาคอนเนี่ยมันเอาคอนน่ะมันเอาคอนน่ะเฮ้ยพูดมากปะเหม็นน่ะอันไม่มาสู้กันนะได้เลยมาหาข้าสู้อยากจะสู้กับเขามานั่นเหรอขอกันนะพลังของฝรั่งจงเจริญแดก เฮ้ยมาดิครับมาดิครับนี่เนี่ยเฮ้ยทำไมตีไม่เข้าออกเฮ้ยตายตายตายเฮ้ยตายตายพูดมากปากเหม็นควรจะทำงานการนี่แน่เนี่ยเอาไปกินคอมันฝรั่งคอมันฝรั่งนี่แน่คอมันฝรั่งนี่ไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่เคยเจอคอมันฝรั่งทุบหน้าอย่างนั้นเหรอบางอย่างดูถูกมันฝรั่งของตู้ตายนี่เมกาคนพ่อคนแม่โมเตโต้เอ้าตายเหรอ โอ้โหไม่แปลกใจพลัง infinity เฮ้ย ว่าแต่ไอ้นุ๊กไปทำอะไรมันถึงได้ไปแข่งกับแครอทเนี่ย อะไรครับเนี่ยแล้วมีไอ้ mega potato ด้วยโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่มันฝรั่ง ขอเรียกว่าสุดยอดมันฝรั่งแล้วกันนะ <laughs> เอาไปเอามันเอาไปฆ่าคนด้วยเว้ยช่างเถอะนะ เฮ้ยทำงานต่อละเอ้ยอะไรครับเนี่ย คนจะทำงานทำการโอ้ย มายุ่งเลยนี่ก็โตละโถเอ้ยโตไว้วันนี้ไอ้นุ๊กใช้ปุ๋ยตาเนี่ย หรือว่ามันไปขโมยปุ๋ยของแครอทมามันเลยอ่ะมันเลยโกรธแค้นอะไรครับเนี่ย เฮ้ยนูบ ตัวการเกิดเรื่องทุกเรื่องเลยเพราะเป็นเพราะแกนูบนะ เฮ้ย โอ้ยออกมา อีกแล้วเนี่ยเฮ้ยใครครับเนี่ยมันยุ่งเนี่ย เอ้ยแกนั่นแหละมาฆ่าลูกน้องของฉัน อะไรนะฆ่าน้อง ผมทำได้พีแต่ก็พวกคุณมาก่อนน่ะ แกเป็นคนขโมยปุ๋ยออกไปฉันไปปุ๋ยคาของฉันน่ะนี่นะนี่หน้าเลยเหรอใช่นี่คือหน้าฉันเอง เดี๋ยวนะ หน้ามันไม่อย่างเงี้ยเอ้ยวันพันแครอทแมนนี่นะใส่ถุงมือนี้ถุงมืออย่างนี้แสดงว่าใช่ฉันคือวันพันแมนแครอทแมน ชื่ออะไรมันแปลกๆวะแต่หน้าตามันไม่มีหัวโล้นเนี่ย หน้าตาข้าอย่างขลังหายโง่เอางั้นเหรอไหนดิเฮ้ยหน้าตาโคตรจิ้มลิ้นเลย แกถ้าแกมังอาจดูหน้าตาของฉันเหรอมาสิเว้ยอ้าวพูดงี้ อะไรเฮ้ยคนทำงานการดี แม่ให้ทำงานสิก็ไอ้หนูตีตู่ตายเลยเฮ้ยมานี่เอามาดิเฮ้ยมาดิมาใส่มานี่มาสู้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย One Punch Man โอ้พันพันอุ้ยมาพันอะไรพันพันพันอะไรเฮ้ย นี่ไปกินโอ้โหไม่ตายเนี่ยเฮ้ย ข้าน่ะคืออมตะอมตะอะไรฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย potato ช่วยด้วยมันฝรั่งกินแล้วโอ้ยอิ่มเลยโอ้ว้าวเลือดโอ้ยเลือดปื้ดเลยเฮ้ยเคนี่เหลือพลังของมันฝรั่งแกแล้วแก อะไรอะไรพูดมากปากเหม็น เอา สกตายเหรอ อะไรครับเนี่ยเอ้ย ฉันเด้อเราดีกว่าไอ้นุช เฮ้ย นี่มันแครอทนี่นะเฮ้ยโอ้โห ได้แครอทฟรีกันเหรอโอ้โห เซตูรูงั้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยวิจัยเรื่องแครอททำให้แครอทมันใหญ่ขึ้นดีกว่านะ เฮ้ยแต่ฉันเรารีบทำงานก่อนที่หนูจะกลับบ้านดีกว่า อะไรครับเนี่ยไอ้แครอทบ้าๆเอ้ยเดี๋ยวงานไม่เสร็จโดนไอ้นุ๊กตีตูดเลยรีบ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 ด่วนเลย